ตัวหน่อย ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจีจี้ค่ะ
จีจี้นะคะจีจี้ฟังประวัติของหลวงปู่ฟั่นได้อะไรในประวัตินั้น
ค่ะ ประวัติของหลวงปู่ฝั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาแค่ สามสิบ นาทีโดยประมาณนะคะ แต่แบบได้เยอะมากนะคะ เท่าที่จี้ได้เลยนะคะ ก็คือการที่คนเรานะคะ เวลาเราดำเนินชีวิตในทุกๆวันเนี้ยค่ะ ถ้าเรารู้จักสังเกตนะคะ และพิจารณานะคะ เราจะรู้ว่าชีวิตของเราอ่ะควรจะเดินไปทางไหน
อืม
ค่ะ ถ้าเอิ่มสติของถ้าคำว่าสติมันคือพูดง่ายๆนะคะ ทุกคนมีสติมีสติทุกคนรู้หมดนะคะแต่ถ้าแต่มันทำยากมากจริงๆ
ทำยาก
ใช่ค่ะ มันทำทำยากมากๆ แต่ว่าถ้าถ้าเราพิจารณา ถ้าเราแบบตรึกตรองดีๆอะค่ะ
อืมอืม
เอามาพิจารณาดีๆ
อืม
เราจะรู้ว่าชีวิตของเราควรจะเดินไปในทิศทางไหน เหมือนกับหลวงปู่ฝั้นนะคะ
อืม
ท่านพิจารณาเรื่องเหตุการณ์ต่างๆ ที่ที่ท่านได้พบได้เจอได้เกิดขึ้นมานะคะท่านนำมาพิจารณา
อืม
แล้วท่านจึงเปลี่ยนจากปกติท่านจะไปเป็นข้าราชการใช่ไหมคะอ่า
อืม
ทางทางครอบครัวค่ะ เป็นข้าราชการ ท่านเบนเข็มมาเพื่อที่จะมาบวช เพื่อที่จะละ และเพื่อที่จะรู้
อืม
อ่า เขาเรียกอะไรนะ สัจธรรมจริงๆของชีวิต
อืม
อันนี้ค่ะ จี้ได้ตรงนี้ก็คือ ก็คำสอนสั้นๆ คือทุกคนต้องมีสติ แต่ก็ต้องพิจารณาเป็นด้วยค่ะ เพราะว่าถ้ามีสติอย่างเดียวเราไม่กลับมาพิจารณา มันสติมันจะจบอยู่ตรงตรงนั้นนะคะเหตุการณ์ตรงหน้า
อืม
โอเคเรามีสติ แต่มันจะจบลงแค่ตรงนั้น ถ้าเราไม่เก็บมาพิจารณาต่อค่ะ
อืมเก่งมากนะคะอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ